สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำเบสน้ำเลมอนกันนะคะ เตรียมนะฮันนี่เลมอนนะคะ อันนี้นะ เดี๋ยวเราจะมาทำเบสน้ำเลมอนนะ แล้วก็ มีน้ำเย็นนะคะ จากนั้นเราก็มีตัว นี้นะถ้วยตวง เทฮันนี่เลมอนประมาณ100 ml นะคะ ประมาณ100 ml ก็คือจะใส่น้ำผึ้งเลมอนเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็จากนั้นก็ใช้น้ำเปล่าเติมเข้าไป ประมาณ100แล้วก็คนให้เข้ากันนะคะ นี่ก็จะได้รสเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะทำมัทฉะเบสน้ำฮันนี่เลมอนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวเตรียมน้ำฮันนี่เลมอนนะคะ จากนั้นนะคะเรามาเตรียมมัทฉะกันนะคะ ถ้วยมัทฉะนะคะ ใช้มัทฉะประมาณ4กรัม อันนี้ขอใช้มัทฉะประมาณ4กรัม ประมาณ4กรัม จากนั้นใส่น้ำอุ่น ประมาณ50 ml นะคะ 50 ml อันนี้เราตวงไว้แล้วนะคะ ประมาณ50 ml นะ จากนั้นนะคะเราก็ จะตามด้วยน้ำเชื่อมนะคะ นิดนึงนะ อันนี้เราใช้ของมิตรผลนะคะ ขอใส่ประมาณ นิดนึงแล้วกัน ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ คนอีกหนึ่งที ก็ได้ นี่นะคะ เราก็ได้ น้ำมัทฉะนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำแก้วมาเนาะ แล้วก็ นำเบส เลมอนนะคะ ที่เราทำเมื่อกี้ที่เราผสมไว้เทใส่เข้าไปนะคะ ใส่กับน้ำแข็ง ประมาณนี้ จากนั้นนะคะเราก็เทมัทฉะเข้าไปนะคะ เราก็จะได้ประมาณนี้เลยนะคะ ฮันนี่เลมอนนะคะ ตามด้วยเบสน้ำฮันนี่เลมอนนะคะ ของเราใช้ฮันนี่เลมอนตัวนี้นะคะ นี่ของร้านเราเองนะคะ ตัวนี้จะประมาณ 420 ml นะคะ ใครสนใจสามารถทัก Facebook ได้นะคะ Honey Lemon นะคะ หรือว่าจะทักกล่องข้อความก็ได้นะคะ เลมอน ดองน้ำผึ้ง